Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะ สำหรับวันนี้ หมอนทองก็จะได้มาสรุปเงินโครงการนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เตรียมตัวรอรับเงินแล้วนะคะ เพราะว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ จะมีเงินโอนเข้ามาในบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงว่าสรุปแล้วเนี่ยจริงๆเราได้ 500 หรือได้ 800 บาทกันแน่ เพราะว่าบางคนยังไม่เข้าใจเลยว่าได้กี่บาทนะคะ เรามาดูสรุปกันเลยนะคะ สำหรับเงินบัตรสวัสดิการหรือบัตรคนจนใครที่ก่อนหน้านั้นได้ เดือนละ 200 บาท นะคะ รัฐเขาเพิ่มเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคม แล้วก็เดือนถึงเดือนธันวาคม 2564 อีก 200 บาท นะคะ ก็ได้เป็น 400 บาท แล้วระยะที่ 3 ที่จะเพิ่มให้ในวัน ที่ 1 พฤศจิกายนนี้อีก 300 บาทนี้นะคะ ก็ กลายเป็นว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการ 200 บาทจากเดิมนะคะ จะได้เพิ่มเข้ามาเป็น 700 บาท ต่อคน ต่อบัตรนะคะ อันนี้คือคนที่ได้วงเงินที่ 200 บาทอันเดิมนะคะ แต่สำหรับใครที่ได้วงเงินบัตร 300 บาทนะคะ โครงการระยะที่ 2 ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือน ธันวาคมรัฐเขาก็ช่วยเพิ่มเข้ามาอีก 200 บาท ก็เป็น 500 บาทใช่ไหมคะ ระยะที่ 3 ที่จะเพิ่มให้ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ก็จะเพิ่มเข้ามาอีก 300 บาท รวมแล้วใครที่ถือบัตรสวัสดิการวงเงินเดิม 300 บาทได้เพิ่ม 200 ได้เพิ่ม 300 บาท รวมเป็น 800 บาท นะคะ ไม่งงกันนะคะ สรุปแล้วเนี่ยบัตรที่ได้ 200 ก็จะเพิ่มมาเป็น 700 บาท บัตรที่ 300 บาทก็จะได้เพิ่มมาเป็น 800 บาท และนอกจากนี้ยังได้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มอีก 45 บาทต่อ 3 เดือน ก็หมายความว่า 3 เดือนเนี่ยรวมกันนะคะ จะได้ส่วนลดไป 45 บาท แล้วก็ได้ส่วนลดค่าบขส.อีก 500 บาทต่อเดือน รถไฟ 500 บาทต่อเดือน รถไฟฟ้าอีก 500 บาทต่อเดือน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ไม่สามารถ เอาออกมาเป็นเงินได้นะคะ ใช้สำหรับการซื้อสินค้าและบริการที่ รัฐบาลเขากำหนดไว้เท่านั้นนะคะ สรุปนะคะ คนที่ถือบัตร 200 บาท จะได้วงเงินเพิ่มรวมเข้ามาเป็น 700 บาท นะคะ และคนที่มีบัตรสวัสดิการหรือบัตรคนจน 300 บาทนะคะ ก็จะได้เพิ่มเข้ามารวมเป็น 800 บาทนะคะ สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าได้ถึง เดือนธันวาคม 2564 นี้เท่านั้นนะคะ และ ทุกวันที่ 18 ของเดือนนะคะ ใครที่ได้ลงทะเบียนไว้กับโครงการลดค่าไฟฟ้าและลดค่าน้ำประปานะคะ ก็จะได้ส่วนลดไป ครอบครัวละ 1 สิทธิ์นะคะ หรือครัวเรือนละ 1 สิทธิ์ ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟครัวเรือนละ 315 บาทนะคะ แล้วทุกวันที่ 22 ของเดือนก็จะได้ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือผู้พิการจะได้วงเงินหรือเบี้ยพิการเพิ่มเข้ามาอีก 200 บาทนะคะ ต่อเดือนเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ